ค่ะขออีกครั้งค่ะ
ขออีกครั้งได้ไหมคะ
เริ่ม
ลืมอ่ะพูดว่าอะไรนะ
อ๋อ
ชีวิตใหม่ไม่ต้องหัน
คนใหม่อะไรนะ
ชีวิตใหม่ไม่ต้อง
หลังนะ
ชีวิตหันหลังอ่าชีวิตใหม่
อะไรนะ
หันหลังไม่ได้ก็ต้องไปข้างหน้าให้มันสุด
เอ้ย
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยไปขนาดไหนแล้วไปไกลขนาดไหนแล้วคะ
เออ
จากชีวิตเดิม
ไปค่ะอืมก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นโปรเจกต์วันนี้ที่มาทำอะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีโอกาสได้ทำเปิดรับทุกโอกาสในชีวิตค่ะ
ลองอะไรใหม่ๆนะ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยวันเนี้ยอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสใหม่ ๆ ที่จะได้ร่วมทำ Girl Love ก็เป็นแบบโอกาสใหม่ ๆ ก็โอกาสใหม่ๆ อันอื่นที่จะมาในชีวิตก็มาได้เลย
ก็คือพร้อมรับ
หมายถึงอะไรคะ
ลองมาได้เลยค่ะ
หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงอะไร
ลองมาได้เลยค่ะ
อาทิเช่นสิอาทิเช่น
ทุกอย่างค่ะทุกอย่าง
เออ
ตื่นเต้นกับทุกโอกาสใหม่ ๆ ที่จะเข้ามาค่ะ
เออ พี่ตะกี้พี่ปอนบอกให้ถามไปทุกเรื่อง
ทำได้
จริงเหรอ
ถามลองถามดู
เออ
เออว่าไงคะ
เอาเรื่องซีรีส์นี้ก่อนอีกนิดนึงก็ได้
เออ
ว่าเราเตรียมตัวยังไงเอ่ยเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นรูปแบบหนึ่งรูปแบบใหม่สำหรับโยเกิร์ตเลยใช่ไหมคะงาน
เตรียมตัวยังไงเหรอโยว่าโยเตรียมเปิดใจละกันอย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำสำหรับตัวเองสำหรับนักแสดงในฐานะนักแสดงเนี่ยก็เปิดใจรับไม่ปิดกั้นคือถ้ามันจะเป็นกำมีกำแพงเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นใหม่ได้ยากอันนี้ก็เปิดใจเต็มที่เขาให้ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมก็ไปพร้อมค่ะ
เพราะว่าอย่างบนเวทีคุณปองก็บอกว่า คนที่จะมาเล่นน่ะก็แบบต้องเปิดใจเรื่องการรักเพศเดียวกันอะไรแบบเนี้ยตัวเราอะค่ะ
อือหืออือหืออือหือ ไม่ได้
โยเกิร์ตลง
ไม่ไม่ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องเพศเดียวกันเลย เพราะอย่างเวลาทำงานอย่างเงี้ยก็เจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่รักเพศเดียวกัน ซึ่งเราก็ไม่ได้ติดไม่ได้ไม่ได้ติดไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
อืมก็มา
แล้วเคมีข้างบนตะเกียกับกระแตมันมีความแบบว่า
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงอะ คือคือโยไม่
spark spark กันหน่อยไหม
เออ
เห็นไงคือโยไม่ได้เห็นเอตัวเองบนเวที
เออ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าเห็นกระแตต่อหน้า ก็รู้สึกว่าแบบ มันก็มันมันก็ไปได้เนาะเออ
เห็นว่าเราแบบว่าพยพยายามแบบ skinship ใดๆแล้วก็แต่เขาหลบสุดสุดหลบสู้ตายเหมือนกัน อันนี้เห็นไหม
เมื่อกี้เห็นตอนที่พี่ถ่ายอะรู้สึกว่า
เออ
เอ้ยแบบเขาไม่ยอมสู้สายตา
อาการมันออก
เอออาการมันออกที่เขาพูดว่าแบบ เอ้ยเขาชอบมองผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ยเราก็
เออ
เอ๊ยยังไง
ซึ่งเราก็สวยไง
หรือว่าใช่เอ
เออ
เขาเขาชมเราสวยตลอดเราเขินบ้างหรือเปล่าคะโย
อ เขินค่ะเขินเขินก็ หรือว่าคุณกระแตเขาคิดจริง
อ่า
แล้วกับ partner คนนี้เตรียมตัวกันยังไงบ้างต้องมี
อะไรนะคะ
มีเวิร์กช็อปกันไหมหรือว่า ice break กันยังไงบ้าง
เดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวิร์กช็อปแน่นอนจริง
เออ
ๆอ่ะเอาจริงๆนะเพิ่งจะรู้รายละเอียดกับซีรีส์ที่เป็น Girl Love เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองก้าวต่อไปเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลยแต่ว่าเพิ่งเรียกว่าเพิ่งรู้จริงๆแต่ว่ามีแน่นอนต้องมีเวิร์กช็อปอะไรแน่นอนอืม
เออ เออเออ
เราเห็นบทหรือยังคะได้อ่านบทหรือยัง
อ่าพี่ปอนเล่าให้ฟังค่ะคร่าวๆซึ่งโยว่ามันน่าสนใจพูด Girl Love อะไรเงี้ยมันอาจจะกว้ ไปแต่เมื่อกี้พี่ปอนเล่า detail ให้ฟังอ่ะเอ้ยมันมันมันน่าสนใจมันดูมีความเป็นแบบโจรกรรมแบบฮอลลีวูดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆค่ายเนี้ย BeOnCloud love scene เขาทำถึงสุดๆเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้าง
เตรียมตัวเตรียมใจยังไงคะ
ไม่ติดเลยทำให้ถึงนะคะเอ้
โอ้ แล้วคู่เราเขาจะเขาจะกล้าสู้ขนาดมองตาเขายังไม่กล้า
ย
เออสู้มาเขา
มองเลย
ต้องถามกระแต
เขายังไม่กล้าสู้กลับเลย
ต้องถามกระแตก็อย่างที่พูดไปบนเวทีที่นี่เขาทำถึง
เออ เออ
พร้อมค่ะทำให้ถึงนะคะ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมล่ะ ถ้าต้องเข้าถ้า
บอกใคร
ถ้า
บอก
ต้องเข้า
ต้องเข้า
กระแตบอกกระแตเหรอ
ซีนนั้นกับเราเออ
บอกกระแตเหรอ เตรียมตัวนะคะกระแต
เอ
เอ
แสดงว่าเราเราไม่
อเลิศ
อ
ได้มี limit เรื่อง love scene ใช่ไหมคะ
อะไรนะไม่ติดไม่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 ติดเลยค่ะ เปิดใจมากๆ ไม่มีอะไรให้ติดแล้วค่ะ
โอ้เลิศ
รุ่นนี้คือไม่มีอะไรให้ติดแล้วใช่ไหม เราลุ้นกับ feedback ที่จะตามมาไงบ้าง เพราะหลาย ๆ คู่ก็แจ้งเกิดเหมือนกันเลยนะ
กับ
กับ Girl Love อะ
Girl Love อ่ะ
ตื่นตื่นเต้นละกันตื่นเต้นจริง ๆ ตื่นเต้นตั้งแต่วันนี้ที่ประกาศว่าแบบเป็น part of the BeOnCloud แล้วก็โยว่ามันน่าจะมีอะไรอีกหลาย
อืม
ๆ อย่าง ให้ตื่นเต้นไม่ใช่แค่ตัว Girl Love ตัวซิทคอมที่โยรู้สึกว่าโยโยตื่นเต้นกับการที่จะได้รับบทนั้น
อืม
ตื่นเต้นที่เมื่อไหร่โปรเจกต์นี้จะเริ่ม จะเริ่มเมื่อไหร่จะไป on air ที่ไหนบทบาทมันจะเป็นยังไงอะรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่โปรเจกต์ที่ได้ประกาศออกไปค่ะ
อ่ะก็รอดูแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไงคะ
ชีวิตใหม่ที่สดใส
ชีวิตใหม่ที่สดใส
ดีค่ะ ดีค่ะ ดี อย่างที่เคยพูดไปหลาย ๆ ครั้งอืมค่อยๆก้าวเออ
อืม
ค่อยๆก้าว แต่ว่าอยากก้าวด้วยความมั่นคง ตอนนี้เราก็ happy กับการทำงาน happy กับเพื่อน happy ได้อยู่กับหมาอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามรับแต่พลังบวก ๆ เข้ามาหาตัวเอง
ก้าวเนี้ยมันพ้นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ผลอะไรคะผลอะไร
พ้นจากสิ่งเดิมๆ
พ้นจากก้าวที่ผ่านมา
สิ่งเดิมๆ
พ้นจาก
สิ่งเก่า
สิ่งที่ผ่านมา มันพ้นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
เอาอย่างนี้โยว่าพูดไปก็เดี๋ยวแบบอาจจะพูดแบบเป็นแค่คำพูดรอดูละกันเออ
เออ
ต้องรอดูต้องรอดูการกระทำว่า
อ่า
ที่การกระทำทุกวันนี้มันก้าวพ้นหรือยังอ่าอาจจะมีแบบ
อ่า
next episode ให้รอติดตาม รอดูละกันไม่อยากพูดเยอะ
แต่ชัดเจนเป็นก้าวที่ไม่ถอย
เอ้ย
อ่า
อ่าเอา
เอายังไง
เอา
ยังอีกยัง
ยังไง
ไม่จะหาคำพูดตลกตลกแต่
อีก
อ๋อ
ยังคิดไม่ออก
อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็รู้จักแต่ก้าวไปข้างหน้าค่ะ
อ่า
เออ
เออ
ตั้งแสดงว่าตั้งแต่โสดนี่เนื้อหอมใช่ไหมคะ
หอมเหรอ
ยังไงล่ะเออ
หอมไหมล่ะ
หอมไหมล่ะ
หอมไหม
หอมไหมล่ะ
หอมไหมก็ไม่หอมนะ
เออ
หอมแต่กับเพื่อน
โอ้
ๆ ยังไม่มีใครมาดูแลเหรอ
ไม่ไม่มีค่ะไม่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 มีจริง ๆ อยู่แต่กับเพื่อน enjoy อยู่กับเพื่อนหอมแต่กับเพื่อน
เออ
ตอนเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เพื่อนยังเหนื่อยยังไงกับการ take care ดูแล ปัจจุบันเพื่อนก็ยังเหนื่อยอยู่ ยังต้องผลัดกันมา take care ดูแลกินข้าวตอนเย็นเป็นเพื่อนอยู่แต่ว่าถามถามว่าตัวเรา happy ไหมตัวเรา happy มากๆที่มีโอกาสได้กลับมาโสดอีกครั้ง ได้ enjoy ชีวิตโสดแบบสุดๆ ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ enjoy ชีวิตโสดให้มันเต็มที่เพราะว่าถ้าไม่โสดครั้งต่อไปก็จะไม่โสดนานแล้วนะ
อืม ว้า
ก็จะไม่โสดไปเรื่อยๆแล้วนะ
ว้า
ตอนนี้แสดงว่ายังยังแบบ หนุ่มๆมาจีบจนไลน์จะพังจริงหรือเปล่าคะ
อะไรนะ เอ้ยพูดเล่นวันนั้นที่ไปออกรายการใช่ไหมคะพูดเล่นพูดพูดเล่นค่ะพูดเล่นพูดตลกตลกแต่ว่าอืมเคยพูดไว้ว่าถ้าสมมติแบบอยากจะคบหาหรือคบใครเนี่ย
เออ
เราก็ไม่ได้อยากมองระยะสั้น เราก็อยากจะมองระยะยาวๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รีบร้อนเลย เอาให้ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
ตอนนี้เอาจริงๆมีคนเข้ามาแต่เราไม่เลือกเองหรือเปล่า
ไม่ม
โอ้ย
ีไม่มี ไม่มีจริงๆค่ะอยู่แต่กับเพื่อนเพื่อน
แสดงว่าเราไม่เปิดใจใช่ไหม
เปิดใจนะ เปิด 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 เปิดมากๆ
แต่ไม่เลือก
แต่ไม่เลือก
แต่ไม่มีหรือไม่เลือก
เปิดมากๆ ไม่มีค่ะอยู่แต่กับเพื่อนค่ะ
หรือว่าหรือว่ากำแพงเราหนาไปปะ
กำแพงเพื่อนอะเหรอคะกำแพงเพื่อนก็หนาอยู่ค่ะ
เออแต่เพื่อนเขาก็อยากให้เราผลักผลักดันเราอยู่นะ
เพื่อนอ่าเพื่อนอยากให้มีเพื่อนอยากผลักดันแต่ว่าเพื่อนก็ต้องแน่ใจว่าสิ่งที่แนะนำสิ่งที่อะไรอะมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราจริง
เออ โอ้ดีจริงไหมนี่เหรอ
หรือว่าต้องผ่านมาทางเพื่อนคะโย
ๆเป็นสิ่งที่ดีกับเรา ฮะ
หรือว่าต้องผ่านมาทางเพื่อนอย่างเดียวเลย
อืมไม่รู้สิแต่เพื่อนอย่างอย่างอย่างที่บอกว่าเพื่อนเป็นคนเพื่อนเยอะแล้ว เพื่อนก็อาสาที่จะเป็นแบบสกรีนให้แบบหลายชั้นมากหลาย ๆ ท่านก็พยายามที่จะบอกว่าต้องผ่านชั้นต้องผ่านชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เชื่อเพื่อน
มีอะไรที่เพื่อนบอกว่าห้ามคนเนี้ยแบบเนี้ยไม่เอา มีไหมโยพูดสิ
ฮะ
นี่คนเนี้ยไม่ได้แน่นอนไม่ต้องมาจีบ
พูด
พูดได้เหรอ
ฉันอย่างเงี้ย
เพื่อนแค่พูดว่าอย่าเดินกลับ
ว้า
อย่าเลยครับ
อย่าเลยนะ
จบค่ะจบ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 
อย่าเลยนะลูก
อย่าเดินกลับ
อย่าเดินค่ะ
อ๋อ
เพื่อนขอแค่นี้
เออ หรือว่าเพื่อนรู้ว่าเรา
เพื่อนพูดเพื่อนพูดแค่สั้นๆอ
เออื
ม
เออ
โอเค
อ่ะ
อ๋อเพื่อน
อะโอเ
ฝากไข่
โอเค
ค
ว่ะคุณ
ได้
ฟักไข่ฟักไข่
ฝากไข่
เออเออ
อ๋อเรื่อง
อ๋อ
คน
เมื่อเช้าเมื่อ
ฝากไข่
โอเค
เป็นข่าวอีกหนึ่งข่าวดี
เช้าเออ
ล่าสุดเลยแล้ว
ไหมแม่
ไปเก็บแล้วใช่ไหม
ล่าสุดๆเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้าค่ะ
อ่าได้เยอะ
อืม
เก็บมาเมื่อเช้าเลยวางยาสลบ
ไหมคะ
ได้เยอะไหมคะ
อืมเยอะไหม
ก็ อัมสิบกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคุณหมอแจ้งอีกทีว่าสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็เป็นเป็นตัวเลขที่ทั้งโยแล้วก็คุณหมอ
สมบูรณ์ อือหือ
happy ค่ะ
อุ้ยวางแผนแบบว่า
อืม
ใดๆมันก็ต้องหาคนมา
มาแล้วแหละมาแล้วแหละ
มาแล้วแหละจริงๆมันมันร่วมใช้แล้วแหละ
ฝากฝากเฉยๆมันไม่ได้อะโย
ร่วมใช้
ฝากเฉยๆมันไม่ได้เหรอลูก มันไม่ได้แล้วไง
นี่เมื่อเช้าเขาให้ติ๊กนะว่าถ้าสมมติไข่อ่ะอ่าไม่ได้ถูกเอามาใช้เนี่ย
เออเออ
เออ
จะให้ทำอะไรให้ทำอะไร
อ่า
ก็ติ๊ก choice ไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้าสมมติไม่ได้ใช้เนี่ยให้เอาไปทำอะไร แต่ว่าทางนี้ทางนั้นอยากใช้ค่ะ
เออ
ตั้งใจเก็บไว้สักกี่ใบดีคะที่เราตั้งเอาไว้ค่ะโย
น่าจะได้สิบนะ อันนี้คิดเองว่าน่าจะได้สิบแต่ว่าทางนี้ทางนั้นรอผลรอรอผลจากคุณหมอ
อ่าอ่า
แล้วก็เก็บไว้ยาวๆสิบปีเลยนะคะ
อืม
โอ้ยสิบเลยเหรอ
นานขนาดนั้นเลยเหรอ
สิบปีค่ะสิบปีใช่
มันต้องรีบใช้หรือเปล่า
เร็วๆนี้ก็ดีนะ
ช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าได้มาก็ใช้เลยเนาะ
ก็เดี๋ยวเลือกก่อนเนาะว่า
ใช้เลย
ว้าเรื่อง
ผู้หญิงผู้ชาย เลือกก่อนว่าใช้ตัวไหน
โอเค ขอบคุณค่ะโย
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
ขอซับที่หนึ่งได้ไหม
ได้ได้ได้เอาหน้าก่อน
ซับที่หนึ่งแล้วอิน
สัปดาห์แป๊บนึง